งานแนะนำให้เอาออกมาโชว์ครับ เพื่อให้เกษตรกรได้เห็นว่าเนี่ยพ่อพันธุ์ลักษณะนี้ถ่ายทอดผลงานเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งการโชว์ลักษณะผลงานเพื่อบ่งบอกให้เกษตรกรรู้ว่าแนวทางพ่อนี้ให้ลูกแบบนี้ นะครับ
มีหนทางแล้วสำหรับใครที่มีลูกมาริโอลูกเจ้าซันลูกเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
เอาเจ้าเพชรเอกไปผ่าแล้วครับ
ครับเนี่ยวันนี้เรา
เพราะว่าเขาเป็นสายเลือดต่าง
ใช่ครับเราไม่ต้องพูดถึงตัวเขาเลยก็ได้ ให้เกษตรกรเห็นมองตัวเขาแล้วเรามาคุยกันถึงลูกครับดูนะดูการจ่ายลูกนะครับอย่างตัวผู้เนี่ยดูแข้งขาตรงและกระดูกใหญ่มาก
ดู
และยืนคอยกดีลำตัวดีนะครับ
กระทู้ขาดีมากเลย ดูข้อขากี่เดือน11
อะไรนะ
เดือนยังไม่ถึงปียังไม่ขวบเลยยังไม่ขวบยังไม่ขวบ
11 เดือน นี่ถือว่าใหญ่นะครับ งัว11 เดือนนะครับ และที่สำคัญเป็นงัวที่ ต้องแนะนำว่าพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยเนี่ยเขาให้ลูกสวาบเล็กงัวสวาบเล็กเป็นงัวแบบไหนเป็นงัวต้องบอกว่าเป็นงัวที่เลี้ยงแล้วดูอ้วนง่ายถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะสวาบเขาเล็ก
สว่างเขาเล็ก
พอเวลาเนื้อเต็มแล้วมันจะดูสวย
สว่างใหญ่ๆกินเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
ใช่ใช่ครับ
มันก็ดูว่าเหมือนไม่เต็มนาที
ใช่ งัวสวาบใหญ่ต่อให้อ้วนแค่ไหนก็จะยังดูผอมหน่อยมาดูอ้วนยากครับเขาเรียกสมัยก่อนเรียกงัวข้างเสือ นั่นนะครับ
ตัวนี้เกิดจากแม่ไหนครับ แดงกาฬสินธุ์บวกเจ้าเพชรเอกโอ้โห
เนี่ย ใช่ครับเนี่ยผลงานที่เขามาโชว์ให้ดูนะครับแม่เป็นแม่ลูกสาวแดงกาฬสินธุ์ยิ่งส่วนตัวเมียเนี่ยครับสังเกตดีๆเป็นงัวที่สีแดงฉ่ำนะจ๊ะนะ
นี่ ครับ
ใช่ครับและลูกเขาทั้งสองเนี่ย สังเกตดูไหมครับว่าเป็นงัวที่หนังค่อนข้างย่นงัวหนังย่นเนี่ยบ่งบอกถึงว่าอนาคตเขาจะโตได้อีกเยอะ
โตได้อีกเยอะเพราะว่าหนังหลวมนะ
ใช่ครับ เลือกงัวดูให้ดีดูหนังย่นย่นกกหางใหญ่ๆกระดูกใหญ่ๆไว้ครับ แล้วเดี๋ยวหน้าหูเรามาหาเติมจากพ่อพันธุ์รุ่นใหม่ซึ่งต้องยอมรับว่าพ่อพันธุ์รุ่นใหม่เนี่ยหน้าหูโครงสร้างสูงใหญ่เราได้กันมาแล้วเรามาดูแม่พันธุ์ที่เราจะเลือกเข้ามาถ้ากกหางใหญ่ๆหางยาวๆนะครับพวกนั้นอนาคตเขาจะเป็นงัวค่อนข้างใหญ่
ดูแรงนะครับดูแรงหลึงจากนมเนี่ย
ใช่ครับ
ดูเส้นนมนี่ก็รู้ครับสะดือ
สะดือติดราวนมเนี่ย
เป็นแร่งเข้าไปหาราวนมเนี่ย นะครับ
ใช่ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณเพชรนะครับกับลูกๆ
คุณเพชรเอก
ที่เอามาโชว์นะครับจากโอ่งเงินฟาร์มขอบคุณครับ
โอ่งเงินฟาร์มคุณเพชรเอกจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดโตกับทายาทอีกทั้งสองตัวขอบคุณมากครับขอบคุณมาก